คนนี้คนละหน่อย ทั้งที่รู้สึกได้ตลอดว่านอนกอดคนที่นอกใจ ถึงจะช้ำแทบเป็นแทบตาย ยังอยากให้รักยังอยู่ โกหกใจตนโอ้ ยหลอก ทั้งคู่ ให้ชีวิตคู่สองเราเป็นสุขล้น ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฝั่งนู้นเมื่อกี้จะดึงแหวนแล้วพอเอ้ยแน่นเลยน่าจะไม่ออกละแน่นแน่นแน่น แน่นแน่น คือ เมลอน ค่อยว่ากันเมลอนอ่ะไม่ได้ร่อนนานแล้วตอนนี้ต้องกลับไปหยอดจระบีที่เอวหน่อย ตอนแรกคนอย่างฉันรู้ตัวเสมอให้ทำเอาใหม่ ไม่เชียวเอาใหม่นะ เป็นยังไง คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่อย่างคนไกลไกล กัน แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ ขอบคุณครับแม่มา จ้าจ้า หนูก็ดูแม่แต่สมัยแรกเหมือนกัน แม่ตั้งแต่แม่ประกวดเลยนะ แม่มองกล้องด้วย หูไม่ค่อยดี มองกล้องด้วยมองกล้อง เราก็ไม่ค่อยพูดดังนะเดี๋ยวหยาบคายกันทุกอย่างขอบคุณครับ ดูไม่สุภาพ แม่เล็กนะของแม่เล็กนะสุดท้ายนะ แป๊บนึงนะจ๊ะ คนสุดท้ายนะคนสุดท้ายนะ แม่เล็กนะ แม่มาเลยแม่ขอบคุณครับแม่หยอดได้ละ จ้าถ่ายรูปถอดแมสไหม ถอดเลยแล้วก็หายใจไว้ต่อไป หายใจได้ขอบคุณครับถ้านานกว่านี้เดี๋ยวไม่ไหว เอานะ หนุ่ม ทุ่งกระโจมทองฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ อวนชวนใจ หวัน ฝากรำพันถึงเพชรบุรี เอามาคนสุดท้ายกันนะ ติดรอไปเสมอเอ้ย โอ้โห ไม่ร้องไม่ร้อง
สุดท้ายแล้ว ติดลืมวิชารอ
หนาวเริ่มมาเยือนเตือนในใจ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อีกเพลงหนึ่งป่ะ
ฉันคิดถึง เธอ
จบนี่แล้วอีกเพลงหนึ่ง
เราไม่ได้เจอกันมาหลายปี
เขาบอกว่ามีรอพี่ชาลี
สบายดีไหม ไม่ได้ติดต่อ ตั้งแต่เรียนจบม.ปลาย คิดถึงเมื่อฤดูกาล สมัยขาสั้นพอสอ เคยเรียนด้วยกันเพื่อนในชั้นก็ชอบแซว ตอนที่ยืนต่อแถว อยู่ข้างกันเมื่อตอนม.สองอยากจูงหัวใจ แต่ทำได้แค่แอบมองกลัวเราจะอกยังน้องเจ็บตรงๆไม่กล้าเปิดใจ รอ รอจะบอกทำไม ฉันเฝ้ารอวันแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักออกเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจแก้อย่างไรช่วยบอกเถิดนา ฝนเริ่มตกพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน ตอบได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยการดา ที่ยังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแค่รอ รอ รอจะบอกทำไม ฉันเฝ้ารอวันแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักออกเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจแก้อย่างไรช่วยบอกเถิดนา ฝนเริ่มตกพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน ตอบได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location แล้วมาให้กันสักหน่อยการดา ถ้ายังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแค่รอ ส่ง location มาให้กันสักหน่อยการดายังรอเธออยู่หรอกนะ ฉันอยากบอกว่าฉันชอบ เธอ ขอบคุณมากๆครับ